ทอง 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 โอ้วันพระ เจ้าทองไม่เอาหา ฮะเจ้านายเองตามหาตัวเจอยัง ฮะ ไม่เจอตัวมั้ง ฮะ พี่อ้อมอ่ะพี่อ้อมตามหา มาถามหาที่บ้านว่าเห็นเจ้าทองไหมวะ เพิ่งเห็นตัวนี่เด้อพี่อ้อมเด้อ แม่หลวงเด้อ แม่แม่หลวงนี่เจ้าทอง วันนี้วันพระเขามาแอวหา ฮะ วันนี้วันศีลใหญ่ศีลหลวงนี่มาแอวหาใช่ไหม อืมไปไปบ้านเนาะตามไปบ้าน เดี๋ยวให้อาหารนะลูกเนาะ เด้อ ได้ยินไหม นะทองนะ แต่หาบ้านนะ แมวเล็กมันโดนฟัดอ่ะฮะ ลังวะลังวากเหมือนกันอะ หัวอกเดียวกับมึงอะ ซัดเพพเนจรอ่ะ ฮะ ไร้หมอนหมิ่นไร้ที่นอนนะ เนาะ ไร้ที่นอน อ้วนนั่นนี่ ฮะ แสดงว่ามีหลายเจ้านะเลี้ยงดูแลนี่ ใช่ไหม แมวหลายเจ้าเข้าหลายหายนี่ ส่วนมากจะว่าได้ดีนะกูว่า อืมไปไปตอยตอยไปบ้านตอยไปบ้าน ตอยไปบ้านจะได้กินเนาะ เออ จะค่าคลิปนี้ก่อน แดดร่มลมตกครับ วันนี้วันที่สิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูงานเจ้าปรีชา เขาเพียวพัฒนา จุดนี้ครับ อ๋อดีเขาไม่ตัดกระถินออก เอาไว้ใช้ประโยชน์เป็นผัก สวนครัวรั้วกินได้ เพื่อพัฒนา ฝั่งนี้ ใสสะอาดแล้วครับ ทะลุออกเส้น ถนนหลักของหน้าวัดได้ อีกต่อไป คงจะใช้ เป็นเส้นทาง เลี่ยงอ้อมลำเหมือง เพื่อออกเป็นทางร่วม กับเส้นทางวัดนะครับ มาทองเนาะ พัฒนาตรงลำเหมืองได้ดีมาก ได้ให้เงินส่วนเพิ่มเติมไปแล้วนะครับ ต้นตาขบเก็บไว้ เพื่อเป็นแหล่งร่มเงาอาหาร ของเรา นกกา จะได้ พึ่งพาอาศัยครับ ต้นตากบ ประโยชน์ ยึดแนวฝั่งเหมืองอีก ไม่ให้ดินพังทลาย ต้นไม้มีประโยชน์ หาใช่แต่มีแต่โทษ ประโยชน์เขามากมาย ตะไคร้ปลูกไว้อีกหน่อยก็แตกกอ ฟ้าทลายโจรครับ ปลูกไว้ แก้ ไข้แก้หวัด แก้โควิดได้นะครับนี่ ชงเป็นชาฟ้าทลายโจรได้โอ้ เจอมะละกอเหลือง ไปกินแล้วนะครับ อ่ามองเอ สุกก็หวานอร่อยละ ขอด้วยนะครับ ลูกเล็กๆเขากำลัง โตขึ้นมาแล้ว อีกหน่อยก็ เยอะแยะ อืม เนี่ยกำแพง สำเร็จไป เกือบ เกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลืออีกนิดเดียว เหลือการตกแต่ง เสี้ยมทำขอบ เก็บรายละเอียด ต่อไปก็ แต่ง สีสดใส หน่อยคงได้ฉลองชัย เป็นปอยหลวงครับ ขอคลิปไลฟ์ วันนี้วันที่สิบวัน บุญวันพระใหญ่ หรือวัน เดือนสิบเปงเหนือนะครับ หรือ ชาวบ้านฮ้องวัน ปล่อยผีนะ วันปล่อยผีคืนนี้ ได้ทำบุญทำทานให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วครับ